สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะ ที่สั่งมาจากไอ้เพจของขาย อ้อยของเพจ ไร่วรรณสานะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้เราปลูกมาก็ได้เจ็ดสิบห้าวันเลยนะครับ ผมปลูกเมื่อวันที่ไอ้สิบสามมกรานะครับ นี่คือสั่งมา พออ้อยมาถึง อ้อยมาถึงผมสิบสามมกราผมก็ปลูกเลยนะครับ เคอรี่มาส่งผมก็ปลูกตอนเย็นเลย คลิปที่ผมเริ่มปลูกครั้งแรกคลิปที่ผมเริ่มปลูกครั้งแรกนะผมก็ เอาให้เพื่อนดูนะครับ เพื่อนเข้า เข้าไปดูเลยนะครับใน ช่อง YouTube ของ K น้องต้นข้าวนะครับ นี่คืออ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ นี่คือระยะเวลา เจ็ดสิบห้าวันนะครับนี่คือเจ็ดสิบห้าวัน อ้อยเวลาเจ็ดสิบห้าวันนะครับ ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับเนี่ยเนี่ยมีอยู่สี่ สี่ท่อนนะครับ สี่ท่อนก็จะมีอยู่มีมีตั้งแต่ แปดข้อตาบ้าง ครับสี่ท่อนก็ท่อนละสองข้อตานะครับ บางทีมันจะมีอยู่ท่อนหรือสองท่อนเนี่ยมันจะมีอยู่สามข้อตาเพราะท่อนมันท่อนมันเล็กเนี่ย ก็จะมีเยอะหน่อย แต่ทุกข้อตาก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นหมดทุกทุกตานะครับ ก็มีตาที่เสียแล้วก็มีตาที่ได้ แต่ส่วนมากจะได้นะครับ จะเสียน้อยมาก แต่หลุมนี้น่าจะขึ้นเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าข้อตาจาก จากแปดข้อตา ห้าข้อตาก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับ ถือว่าได้ได้เยอะแล้ว หลุมนี้ก็โอเคอยู่นะครับหลุมนี้ หลุมนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันเนี่ยนับนับเป็นหนึ่งข้อตานะหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาห้าตาเนี่ยขึ้นมาห้าตาเหมือนกันจากแปดตา ก็ถือว่าโอเคนะครับสาม ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าโอเคแล้วครับขึ้นมาเท่านี้ก็ทะลุแล้วครับ หรือว่ายอดสวย แต่หลุมนี้น่าจะขึ้นน้อยที่สุดแล้วมั้งครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่มีสี่ตาย หายไปสี่ตานะ โอ้ตอนนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกนะครับ แต่ก็ขึ้นมาสวยมากครับดู พี่น้องครับ ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า แค่กอนี้มียี่สิบห้าต้นนะครับเนี่ย ตอนนี้คือเราจะเริ่มพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ เลยรีวิวให้เพื่อนดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะ ลงปุ๋ยนะครับ วันนี้เราจะลงปุ๋ยพรวนดินแล้วก็จะลงปุ๋ยนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ ตอนนี้สวยนะครับ หลุมนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พอ นี่ขึ้นมาแต่มันไม่ คือไม่แตกยอดครับถือว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำนะครับช่วงติดกำแพงตรงนี้ ขึ้นมาเป็นต้นเลยแต่ไม่แตกยอดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขึ้นมาเจ็ดตานะครับ หายไปตาหนึ่งตอนนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาสวยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตานะครับ ตอนนี้ขึ้นมาน้อยนะครับขึ้นมาหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาตอนนี้สี่ตาหายไปสี่ เราจะ เนี่ยเราเริ่มลงไอ้ปุ๋ยแล้วเราจะใส่ไอ้ ฟางลงไปนะครับพวก เศษไอ้หอมแดงนะครับ เนี่ยเศษหอมแดงเราใส่ลงไปแล้วเศษหอมแดงเนี่ย วันนี้เราใส่เศษหอมแดงให้หมดเลยทุกทุก ทุกหลุมนะ เนี่ยคือหลุมหนึ่งเนี่ย ให้ดูเราใส่เศษหอมแดงให้หมดเลย สวยมากนะครับขึ้นมาสวยมากตัวนี้เจ็ดสิบห้าวันนะครับ เจ็ดสิบห้าวันขึ้นขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ฝั่งนี้เขาจะแตกเพราะเขาน้ำเขาดีนะฝั่งนี้ เขาจะ หน่อมันขึ้นสวยนะแต่ฝั่งนี้จะ ฝั่งนี้เขาจะไม่มีหน่อนะครับหน่อเขาจะน้อยมากเขาจะขึ้นมาเฉพาะตาของเขาตาเดียวเลย ตอนนี้ต้องไอ ฝั่งนี้เขาอาจจะได้น้ำน้อยนะฝั่งนี้อาจจะได้น้ำเยอะหน่อย ชื้นหน่อย เราก็จะให้ดูไอ้ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนะครับตัวนี้เป็นอ้อยที่ผมสั่งมา ล็อตแรกนะครับ ไม่ไหวนะครับล็อตนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เกือบจะสามเดือนกว่าแล้วครับ สั่งมา ห้าสิบตาเหมือนกันครับ ห้าสิบเหมือนกัน แต่ที่รอดอยู่มีอยู่แค่นี้ครับมีอยู่หนึ่งตาสองตา มีอยู่สามตา ตอนนี้อ้อยสามตานะครับ สามตาตอนนี้สามเดือนกว่าแล้วมันไม่ มันไม่เจริญเติบโตครับไม่ไปไหนมาไหนเลย ตัวนี้ล็อตแรกครับ เพจนี้ใช้ไม่ได้นะ คือการสั่งมาแล้วมันไม่เกิดนะครับ ไม่รู้ว่าทำมาไง ตอนนี้สวนเราก็จะถึง เพิ่งโละกระเทียมไปนะครับ โละกระเทียมออกนะครับตอนนี้ก็จะเป็นอย่างอื่นลงแล้ว ตอนนี้ในสวนของเราก็จะเป็นลำไยนะครับ ลำไยกำลังออกดอกนะครับ เราจะปลูกอ้อยอ้อยคู่กับลำไยนะลำไยของเราเพิ่งออกดอกไปนะ ออกดอกเดี๋ยวก็มีผลนะนะ เดี๋ยวก็เต็มพื้นที่นะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นต้นพริกครับ ต่อไปเราจะลงตรงนี้เราจะเป็นไอ้ ลงเป็นมะเขือนะ สวยนะครับ เดี๋ยวพาชมสวนนะติดกับบ้านนะ ติดกับบ้านพัก มีรถไถด้วย ตอนนี้พ่อก็ลงพริกไว้นะครับ ตอนนี้เป็นคะน้านะครับ คะน้า ลำไยนะครับต้นลำไยของเรา ตรงนี้เป็นผักชีนะครับผักชี ตอนนี้เก็บไปแล้วนะครับหมดไปแล้ว นี่เพิ่งทำใหม่นะครับ ผักกาดนะครับ ผักเยอะครับนี่ ในสวนหลังบ้านนะ โอ้มาดูไอ้นี่กันนะครับ นี่ ของโปรดนะครับ ของโปรดเลย สดๆครับ อยากกินได้เลยครับ ตอนนี้คือ ทอดใส่ไข่อร่อยมาก นี่หมอจะตำส้มตำนะครับ เยอะมากไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมาก เต็มเลยครับ อืม สุดยอดเยอะจริงๆครับ แต่ละต้น ไม่ต้องห่วง ทอดใส่ไข่อร่อยมาก ทอดใส่ไข่ เต็มเลยครับ เยอะจริงๆครับ เยอะ เยอะจริงๆครับเดี๋ยวโอ้โห นอนอยู่ เพราะต้นมันรับไม่ไหวนะครับเพราะน้ำหนักพวก นี้มันเยอะนะครับเราต้องวางไว้พื้นนี้ครับ เก็บไปต้ม ต้ม ต้มยำพวกนะ โอ้ลูกมันเยอะมากนะ แต่มีนก็เป็นไอ้มะม่วงหาวมะนาวโหนะเพิ่งปลูกนะ นี่ หอม ตัวนี้คือเออเขาเรียกอะไรนะครับ เม็ดแมงลักนะแมงลักต้นแมงลัก ตัวนี้เป็นต้นกะเพรานะครับกะเพรา กะเพราแดง มะขาม ตัวนี้ติดกำแพงนะ เอาการมารีวิวไอ้อ้อยของเราวันนี้ก็จบนะเราก็พาดูสวนด้วยนะครับนี่เป็นลำไยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็เต็มต้นแล้วครับ นี่สวนที่ติดติดกับบ้านนะครับ อ้อยเราจะอยู่นู่นครับ มันเป็นต้นพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราสั่งมาทำเป็นต้นพันธุ์ ต่อไปเราก็จะ ก็จะปลูกเยอะกว่าเดิมครับ อ้อย แล้วในสวนของเราก็มีไอ้นี่อีกนะครับหน้าบ้านตรงนี้ก็มีเป็นไอ้ คาวตองนะครับ ดูนี่คาวตองนะครับคาวตองปลูกอย่างนี้เขาจะสวยมาก เป็นน้ำที่เรา ใช้ล้างจงล้างจานมันจะไหลลงมา สวยมากครับ ผม ตอนนี้ผมกินเองนะครับ ปลูกผมไม่ต้องให้คนอื่นกินนะครับผมปลูกกินเอง สวยมากครับคาวตองนะครับ ไม่ต้องบอกว่าสวยขนาดไหนโอ้โห ดูยอดนะครับโอ้โหดูยอดนะครับ น้ำพริกนะครับโอ้ ตอนนี้ของผมกินเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีสารพิษนะครับ นี่ตัดไปแล้วนะครับตัดไปชุดหนึ่งเมื่อไอเดือนที่แล้ว คือตัด ตัดตอมาเลยครับตัดออกให้เหลือแต่ตอมาเลยแล้วให้มันขึ้นมาใหม่เนี่ย ขึ้นมาใหม่มีแต่ยอดมันจะเป็นยอดอย่างนี้เลยนะครับ กินน้ำพริกไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ย เนี่ยยอดมันโอ้โหตัดแล้วให้มันขึ้นใหม่นะครับพอมันยาวๆมันสูงๆแล้วก็ตัดเลยตัด ติดพื้นเลย แล้วทีนี้ มันจะขึ้นมาใหม่ดูยอดแต่ละยอดครับ ขาวตองตัวนี้ขาวตองนะครับตัวนี้ต้นสีเขียวนะไม่ใช่ต้นสีแดง สีเขียวนี่ก็เป็นยาเหมือนกันครับ สีแดงก็เป็นยาดีกว่านี้อีกเนี่ย ดูยอดมันครับ ไม่ต้องบอกเลยให้ยอดมัน กินน้ำพริกเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากครับ ยอดแต่ละยอด อวบๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย กินเลยของตัวนี้ของเราปลูกเองนะครับปลูก ข้างทางนะข้างกำแพงเราเอง ตัวนี้ไปกินเองเลย ยอดมากครับ สวย ตอนนี้ก็เป็นหน้าบ้านครับ มีสองประตูนะครับ นี่คือประตูหน้าบ้านฝั่งหนึ่งครับ นี่คือประตูใหญ่นะ ตัวนี้คือทางเข้าบ้านของเราครับ ประตูใหญ่ โอเคครับ คลิปนี้เราขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ดูวิวหน้าบ้านด้วยนะครับ โอ้หมอกควันเยอะนะครับ มองไม่เห็นเขาเลยที่จริงก็ต้องเป็นเขาเห็น ดอยขางมองไปเห็นเขาดอยขาง โอเคครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ วันนี้คลิปขอจบแล้วครับ